เลยค่ะทุกคน นี่แค่ทุกคน ซื้อมาเมื่อเช้านี้นะ 200 กว่าบาท ขอจับหน่อย ครั้งที่แล้วแบบโดนแบบเลือดนะคะ ได้เลือดนะครั้งที่แล้วนะคะ จะรอดไหมคะทุกคน จะรอดไหมคะทุกคน มาดูกันเลย อุ๊ย อุ๊ย ดิฉันปาดไปโดนเนื้อแล้ว อุ๊ย <laughs> เจ็บ อุ๊ย ตรงไหน จะได้กินไหมล่ะคะเนี่ย แข็งมากเลย แข็งมากเลย ลูกเขาแบบไปทางไหนกัน โอเค โอ้ย ทุกคน มาดูกันเลยทุกคน โอ้โห น้ำ โอ้ย โอ้ย น้ำ โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย อุ้ย พูก็ไปทั่วเลยนะลูกนี้ โอ้ย โอ้ย น้ำ โอ้ย โอ้ย โอ้โห เขาสุกมากนี่เอง เขาสุกมากนี่เองทุกคน ทุกคน โอ้ แบบกลิ่นแรงมากเลยค่ะ ว้าย โอ้โห อันนิดหนึ่ง อันนี้เปลือก ดูทุกคน เล็ก เล็กมากเลย อุ้ย น่ารัก นี่อะไรคะ ทำอันนี้ก่อน โอ้ อันนี้อะไรคะ ทุกคน ดูดิฉันทำอะไรคะ <laughs> โอ้ my god นี่ โอ้ย ยังไง โอ้ เละมากเลย โอ้โห โอ้ เฮ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย โอ้โห น่ารักตะมุตะมิ โอ้ย ทุกคนดู โอ้ย น่ารักมากเลย ว้าว ทุเรียน โอ้ย น่ากินมากค่ะ ว้าว โอเค น่ากินมากเลยข้าวเหนียวทุเรียน Sticky rice and durian อุ้ย ว้าว น่ากินมากเลย อร่อย น่ากินมากเลย โอ้ย สักคำไหมคะทุกคน Sticky rice and durian อร่อย Sticky rice durian อร่อยมาก โห หน้าชัดมากเลยทุกคน ใช้ไฟนะคะ โอ้โห อร่อยมาก ละลายในปาก อร่อยมาก ทุเรียนกำลังได้ที่เลยนะ อร่อยมากเลย